สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับท่านผู้ชมก็ต้องมีเรื่องราวมาอัปเดตครับท่านสถานการณ์รอบสัปดาห์เป็นอย่างไรบ้างจะเนี่ยรวมไปถึงอนาทิตย์ไม่ใช่อนาทิตย์ไม่มีว่ะเออไม่ยังไม่มีอนาทิตย์อนาถาก็ยังไม่ใช่อนาคตของอาทิตย์หน้าเอ้ยทำไมมันนึกคำศัพท์ยากแบบนี้วะเนี่ยเพราะอะไรจะเนี่ยหลังจากที่ก่อนจะมาทำการแถลงไขแถลงข่าวนะครับท่านผู้ชมก็ได้เห็นข่าวครับท่านมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมทั้งเรื่องของอะไรวะเนี่ยกลุ่มม็อบจตุพรนะครับท่านผู้ชมบ้างก็ถามลั่นนะเนี่ยจากการซาวเสียงนะครับท่านเมื่อวานที่ถามไปนี้เฮ้ยประชาชนทั้งหลายนะเนี่ยที่เข้ามาฟังช่องผมมีแนวโน้มหรือไม่ที่จะไปร่วมชุมนุมนะครับท่านผู้ชมหลังจากจตุพรประกาศลั่นครับท่านเฮ้ยท่านใดที่ยังไม่ได้มาเมื่อครั้งก่อนหรือว่าวันที่สามวันที่สี่เมษายนไม่อาจแน่ใจเนี่ยท่านยังมีโอกาสนะเราเฮ้ยเอาแล้วมีโอกาสแล้วนะครับท่านมีโอกาสอะไรจ้ะเนี่ยมีโอกาสแก้ตัวนะครับท่านผู้ชมวอนให้มากันเยอะๆครับท่านผมก็เข้าไปส่องนะครับท่านผู้ชมมือมันเยอะขึ้นหรือยังวะเนี่ยก็ยังคงหลอมแหลมนะครับท่านผู้ชมแล้วถ้าเกิดสมมติอาทิตย์หน้ายังคนน้อยแบบนี้เหรอจ๊ะไม่รู้ว่าต้นทุนจะน้อยลงเรื่อยๆหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ต้องเป็นกำลังใจให้อย่างสุดเหวี่ยงกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมแต่ไม่รู้ว่าจะเหวี่ยงขึ้นข้างบนหรือว่าเหวี่ยงลงข้างล่างนั้นก็ไม่อาจแน่ใจเพราะวันที่ติดตามนะครับท่านผู้ชมขณะเดียวกันตอนนี้ครับท่านมีกระแสข่าวหนาหูนะครับท่านผู้ชมแห่ถามกันมาอย่างไม่หยุดยั้งหลังจากที่เมื่อวานมีเพจเพจหนึ่งนะครับท่านผู้ชมมาลงไว้เฮ้ยเตรียมออกครับท่านสำหรับใครเจ้าเนี่ยหงาคาราวานแล้วก็ดาราที่เคยไปร่วมกปปสอีกสองคนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เขาก็พาดหัวอะไรประมาณนี้ครับท่าน หงาคาราวานแอนสองดารากปปสอะไรนี้ลุยตั้นเอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์นะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่จับตามองครับท่านว่าจะมีการโผล่ไปม็อบหรือไม่จากการสืบค้นเบื้องต้นนะครับท่านผู้ชมยังหาข่าวไม่เจอครับท่านหงาคาราวานหรือไม่ไปก่อนนะนี่เป็นข่าวลือซึ่งยังไม่น่าจะจริงหงาโผล่ปลุกคนไทยอะไรวะเนี่ยโค่นระบอบทักษิณไม่เอาเอนเตอร์เทนเมนต์คาสิโนไม่เอาตระกูลชินวัตรอะไรประมาณนี้ก็เป็นที่ติดตามนะครับท่านผู้ชมว่าจะจริงหรือไม่แต่เดี๋ยวก่อนครับท่านเฮ้ยตอนนี้นะเนี่ยเหล่าบรรดาคนที่ไปม็อบทั้งหลายแหล่เว้ยเฮ้ยเฮ้ยมีความหวังได้เลยนะเนี่ยจากอะไรจ๊ะเฮ้ยจับตามองนะครับท่านผู้ชมจะมีดาราสลิ่มจะมีนักร้องสลิ่มเข้ามาร่วมด้วยหรือไม่โดยถ้าเกิดสมมติอะไรวะเนี่ย อ๋อหงาคาราวานนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดไปนั่งอยู่ในม็อบนั้นเนี่ยแม่มือเอ้ยถามทำไมจ๊ะโคตรจะกลมกลืนนะครับท่านโดยวันก่อนนั้นเนี่ยผมก็มีคำถามในหัวสมองนะครับท่านผู้ชมแต่นึกไม่ออกว่ามันอะไรวะเนี่ยมันตังหงิดใจเรื่องอะไรจ๊ะหลังจากเห็นคุณมาร์คพิทบูนะครับท่านผู้ชม โผล่ไปม็อบคอปทครับท่านแล้วก็ได้มีการถ่ายเซลฟี่นะครับท่านผู้ชมกับผู้ชุมนุมอะไรประมาณนี้คำถามมันก็เกิดขึ้นในหัวใจแต่ก็นึกไม่ออกนะครับท่านผู้ชมมันติดอยู่ในปากครับท่านสุดท้ายนึกออกนะครับท่านผู้ชมโอ้ย แต่ละคนนี้เหมือนกับว่าถอดมาจากบล็อกเดียวกันนะครับท่านผู้ชมสำหรับคนที่มาชุมนุมอะไรประมาณนี้เหมือนกับว่าถ้าเกิดเราเดินไปแถวนั้นหรือว่าเดินไปแถวไหนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เห็นประชากรบางกลุ่มครับท่านใส่เสื้อสีน้ำเงินอะไรประมาณนี้เอ้ยแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าอาจจะชี้ได้เลยนะเนี่ยไอ้นี่กลุ่มม็อบเว้ยเฮ้ยอันนี้กลุ่มคนมาม็อบอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมไอ้นี่ก็กลุ่มคนมาม็อบหน้าถอดแบบมานะครับท่านผู้ชมเหมือนกันอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านเหมือนกับพวกปงชีวิตอะไรประมาณนี้เข้าทางธรรมค้ำจุนโลกนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าโอ้ยอำลาลูกหลานครับท่านย้ายไปอยู่ในวัดหรือว่าสำนักไหนสำนักหนึ่งหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมแล้วก็จำเป็นต้องออกมาถ้าไม่ออกมาอาจจะไร้ที่ซุกหัวอยู่หรือเปล่านั่นก็ไม่อาจแน่ใจปรากฏมีรูปของคุณมาร์คพิทบูนะครับท่านผู้ชมผมก็เข้าไปเห็นแปลกกว่าเขาเพื่อนกันเลยทีเดียวอะไรจ้าเนี่ยผิวพรรณนะครับท่านผู้ชมออร่าอะไรประมาณนี้มันดูไม่กลมกลืนเลยนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านเอาแล้วเว้ยเฮ้ยตอนนี้ความหวังของพวกท่านมาแล้วนะเนี่ยสำหรับบรรดาม็อบครับท่านเรื่องอะไรจ้าหงาคาราวานเดือดครับท่านแต่เดือดมาสักพักหนึ่งแล้วนะเนี่ยโวยเว้ยเฮ้ยตอนหาเสียงไม่มีปม Entertainment Complex ตอนนี้จะมีได้อย่างไรหงาเดือดเว้ยเฮ้ยเนชั่นสุดสัปดาห์ส่งเข้าประกวดนะเนี่ยคาสิโนคือบ่อนอะไรประมาณนี้รัฐบาลเปิดคาสิโนก็เท่ากับว่ารัฐบาลเป็นนักเลงคุมบ่อนไว้ตายแล้วตายแล้วจากใครจะเนี่ยหงาคาราวานนะครับท่านผู้ชมเจ้าเดียวเจ้าเก่าครับท่านเจ้าไหนจะเนี่ยหืม ไม่มีสาขาหนึ่งนะครับท่านผู้ชมสาขาสองก็ไม่มีแล้วเนี่ยอาจจะเริ่มที่สาขาสี่สาขาห้ากันเลยทีเดียวหรือเปล่าอันนี้เป็นแนวคิดของผมนะครับท่านผู้ชมถ้าผมจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวหรืออะไรสักอย่างนี้มองข้ามไปก่อนสาขาหนึ่ง สอง สาม สี่ไม่ต้องมีเปิดสาขาห้าเลยนะครับท่านผู้ชมเปิดเพื่ออะไรจ้าให้มันดูขลังนะครับท่านผู้ชมแล้วมันโยงกับเรื่องนี้ยังไงจ้าเนี่ยโอ้ยหงาคาราวานแกก็เคยไปเข้าร่วมม็อบกับสุเทพนะครับท่านผู้ชมแกก็ออกมาคอเอาบ่อยๆอะไรประมาณนี้โอ้ยก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรเอาแล้วเว้ยเฮ้ยประชาชนทั้งหลายนะเนี่ยเตรียมไปร่วมม็อบให้อย่างดิบด่วนนะครับท่านผู้ชมอ๋อแล้วก็ช่องท็อปนิวครับท่านเคยไปทำข่าวแกนะเนี่ยเมื่อสี่สิงหาคมปีสองพันยี่สิบสี่ครับท่านเมื่อปีที่แล้วนะเนี่ยหงาคาราวานเปิดใจโดนด่าชี้หน้าแล้วก็ประนามอะไรวะเนี่ยทรยศข้อกล่าวหาผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนแกลั่นว่าแกขี้เกียจเถียงปล่อยวางไม่อยากยุ่งเกี่ยวการเมืองนะครับท่านผู้ชมบั้นปลายชีวิตนี้อยากจะมีชีวิตที่มันสงบอะไรประมาณนี้แล้วก็ต้นปีก็โผล่มาแล้วนะครับท่าน ตอนหาเสียงทำไมไม่มีเรื่องนี้เนาะเนี่ยแล้วทำไมมีเรื่องนี้เฮ้ยมันมีได้อย่างไรนะครับท่านผู้ชมไม่ยอมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแล้วเป็นอย่างไรบ้างจ้าเพื่อไทยตอนนี้นะเนี่ยมีการชะง้อยสายตานะครับท่านผู้ชมเหลียวแลม็อบบ้างหรือเปล่าเหลียวแลนะครับท่านผู้ชมแต่เป็นการเหลียวแลแบบอืม อะไรวะเนี่ยโอ้ยถ้าผมคงเดือดครับท่านขอให้ใช้สภาถกกฎหมายอะไรประมาณนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจ้ามันก็มีเนื้อหาแบบนี้นะครับท่านมาแล้วเว้ยเฮ้ยเพื่อไทยครับท่านส่งเข้าประกวดนะเนี่ยภูมิธรรมรองนายกชี้ขอให้ใช้สภาอะไรวะเนี่ยในการถกกฎหมาย Entertainment Complex จะเหมาะสมกว่ายันเสียงประท้วงหน้าสภา มันแค่ขี้ข้าหยิบมือเฮ้ยไม่ใช่อีกแล้วยันเสียงประท้วงหน้าสภานะเนี่ยมันไม่ใช่เสียงของประชาชนทั้งหมดอะไรประมาณนี้ได้ยินแล้วปวดหัวใจเล็กน้อยถึงปานกลางเรื่องอะไรจ้ะเนี่ยเฮ้ยน่าจะให้ความหวังม็อบของเขาสักหน่อยนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นเพจจากคุณจตุพรครับท่านแชร์มาเมื่อช่วงผู้ช่วยยามอันนี้ผมก็เอามาให้ท่านดูนะครับท่านผู้ชมถึงความเคลื่อนไหวครับท่าน แล้วมันจะไปต่อยังไงวะเนี่ยตอนนี้ก็ประกาศปลุกคนเต็มที่แล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วถ้าเกิดปลุกคนแล้วเนี่ยประชากรยังหลับนะครับท่านแล้วจะเป็นอย่างไรต่อวะโอ้ยถ้าเกิดวันแรกเราคนยังน้อยนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าวันไหนแล้วนั่นเองไม่กี่วันแล้วเว้ยเฮ้ยถ้าเกิดวันแรกยังน้อยวันที่สองยังน้อยนะเนี่ยโอ้ยประชาชนก็แห่ถามมานะเนี่ยน้องนัทถามมีอะไรอีกแล้วจะเนี่ยอาจจะต้องหากระปี๊บมาคุมหัวหรือเปล่าวันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีเหมือนกันครับท่านเพื่อไทยซัดเดือดนะเนี่ยลั่นเว้ยเฮ้ยไอ้พวกมาประท้วงหน้าสภานะเนี่ยไม่ใช่ประชาชนทั้งหมดแหม มันก็มีทั้งเรื่องจริงแล้วก็เรื่องไม่จริงนะครับท่านผู้ชมเอาเรื่องสมมุติก่อนนะครับท่านแต่นี่เป็นเรื่องที่หมอวรงค์แกอ้างนะเนี่ยหมอวรงค์เดินมาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมถามเดินมาทำอะไรทุกวี่วันวะเนี่ยหอบเจ็ดแสนรายชื่อเอ้ไม่ใช่ไม่ใช่เจ็ดแสนนะมันเยอะไปหอบหนึ่งแสนรายชื่อหอบไปหอบมานะครับท่านผู้ชมอ้างว่าเป็นเสียงประชาชนอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าแต่นี้เฮ้ยลืมรีวิวไป สองสาม วันนะครับท่านผู้ชมวันนี้ขอรีวิวอีกทีครับท่านโดยอยากสั่งซื้อสินค้า add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้นะครับท่านผู้ชมมีมากมายหลายหลากครับท่านลูกหยีฉาบลูกหยีกวนอันนี้ก็คือปลาเกล็ดขาวอบกรอบนะครับท่านผู้ชมเม็ดมะม่วงหิมพานต์แอลมอนด์ห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่าส่งสี่สิบบาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีขนุนทอดแล้วก็อันนี้กล้วยหอมอบธรรมชาตินะครับท่านผู้ชมสามร้อยกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับท่านขาดไปไม่ได้ปลากระพงทุบนะครับท่านผู้ชมปลาเห็ดโคนทุบครับท่านหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทถั่วตุ๊บตับนะครับท่านผู้ชมวันนี้ขอหลายรายการนิดนึงลืมรีวิวไป สองสาม วันได้ผือก็ไม่อาจแน่ใจเอ้ยห่อละร้อยนะครับท่านผู้ชมถั่วตุ๊บตับครับท่านฟันไม่ร่วงอาจจะหยุดพ่วงเข้าปากไม่ได้ add ไลน์ Nut View Shop หรือว่าจิ้มลิงก์ไลน์ที่ผมปักหมุดด้วยบนสุดที่ใต้คอมเมนต์ขอบคุณมาอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมสำหรับท่านทั้งหลายที่สนับสนุนผมมาอย่างต่อเนื่องรวมถึงครูเค้กรวมถึงแอดอนงรวมถึงคุณเรืองเดชหลายๆท่านนะเนี่ยแล้วที่สำคัญนะเนี่ยต้องขอบคุณคุณอาลีไดเกลนะเนี่ยแล้วก็คุณติ๊บนินนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ อีกหลายๆท่านครับท่านที่ร่วมส่งซุปเปอร์สติกเกอร์คุณคนคุ้มวัดก็โอ้ยสนับสนุนมาบ่อยนะเนี่ยขอบคุณอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมแต่เรื่องนี้ครับท่านน่าติดตามกว่านะเนี่ยโดยตอนนี้เรื่องม็อบนะเนี่ยต้องชะลอไว้วันสองวันนะครับท่านผู้ชมหรืออีกไม่กี่วันนะเนี่ยมันจะมีการจัดม็อบใหญ่นะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าใหญ่แต่อะไรวะเนี่ยคำอ้างหรือเปล่านะครับท่านในคนมาเนี่ยมันจะเยอะหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมก็มีหลายกระแสถาโถมว่าเฮ้ยบ้างก็บอกนะเนี่ยเห็นไหมประชาชนมาด้วยใจเอาอีกแล้วอีกกระแสหนึ่งล่ะจ้าเฮ้ยเกณฑ์มาหรือไม่อะไรประมาณนี้บ้างก็มีการคิดนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยเป็นไปได้หรือเปล่าวะเนี่ยคนในม็อบนะครับท่านนั่งกันอยู่ เฮ้ย มึงจัดคนสักเล็กน้อยถึงปานกลางอันนี้เป็นเรื่องสมมุตินะครับท่านผู้ชมยืนยันว่าเป็นเรื่องสมมุติที่แต่งขึ้นจริงครับท่านเฮ้ยเดี๋ยวพวกมึงออกไปนะเนี่ยออกไปทางไหนวะเนี่ยออกไปแถวแถวดินแดงนะเว้ยแล้วมึงเตรียมวอล์กเอ้ยไม่ใช่วอล์กวกกลับมานะถามทำไมล่ะเนี่ยมาละประชาชนมาจากลพบุรีอีกสายหนึ่งละจ้ามึงไปทางพระรามสองนะเนี่ยอ้อมเข้ามานะเว้ยเฮ้ยมึงอย่าให้ใครเห็นเด็ดขาดกันเลยทีเดียวนะเนี่ยมันมีกลุ่มจ้องจับผิดเราอยู่แล้วยังไงต่อจ้าตอนมึงเข้าพระรามสองขาเข้ากรุงเทพมานะเนี่ยมึงก็ทำเป็นเฮลเฮลเฮลว่าอะไรจ้าคนมาจากภาคใต้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็แยกไปตรงนั้นแยกไปตรงนี้จะมีหรือเปล่าก็ไม่อาจแน่ใจแต่ดูจากสภาพคนที่มาม็อบแต่ละคนนะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็ดูดีมีชาติตระกูลเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านผมดูนะเนี่ยแต่ละคนน่าจะถนัดในเรื่องยอนอะไรวะเนี่ยเล่นทอยเส้นนะครับท่านปั่นแปะแทงไฮโลอะไรประมาณนี้หรือเปล่าเฮ้ยไม่รู้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองครับท่านดูแต่ละคนนะเนี่ยไม่น่าจะเข้า Entertainment Complex ได้นะครับท่านผู้ชมหรือจะได้ไม่อาจแน่ใจแต่อันนี้แน่ใจมาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมหลังจากวันนี้เว้ยเฮ้ยกลุ่มเฉลิมชัยศรีอ่อนนะครับท่าน ซึ่งเป็นที่ล่ำลือนะเนี่ยว่าไม่ถูกกับกลุ่มนายชวนหลีกภัยนะครับท่านผู้ชมออกมาเดือดประกาศลั่นครับท่านลั่นว่าอะไรเฉลิมชัยหัวหน้าประชาธิปัตย์นัดอะไรวะเนี่ย นัดถกใหญ่เออปรับโฉมประชาธิปัตย์ทวงคืนเก้าอี้สสกทมลั่นเงื่อนไขลุดไม่ใช่เออใช่ลั่นเงื่อนไขร่วมรัฐบาลต้องไม่ทุจริตแต่อันนี้มันเด็ดกว่าครับท่านประชาธิปัตย์คึกคักเว้ยเฮ้ยวันนี้ครบรอบเจ็ดสิบเก้าปีหัวหน้าพรรคคนใหม่เฉลิมชัยไม่สนคนทำแตกหักประกาศก้าว ลั่นขออยู่พิงประชาธิปัตย์จนสิ้นลมครับท่าน เอาแล้วเว้ย แล้วทีนี้จะอยู่พือละเนี่ยสำหรับใครจ้ากลุ่มนายชวนหลีกภัยนะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็อยู่ยากอยู่เย็นเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านไม่สนคนทำแตกหักนะเนี่ยประกาศว่าเฮ้ยจะอยู่ประชาธิปัตย์พรรคพิงพรรคนี้จนสิ้นลมลุยเดินหน้าทศวรรษที่แปดเป็นพรรคการเมืองทันโลกทันสมัยนะครับท่านผู้ชมหลายพรรคการเมืองแห่อวยพรชื่นมื่นเอ้ยแล้วแบบนี้นะเนี่ยชวนหลีกภัยนะครับท่านผู้ชมจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ครับท่านบัญญัติบรรทัดฐานสรรเพชรบุญญามณีนะครับท่านผู้ชมสี่ผู้เฒ่าครับท่านนั่งเฝ้ามองพรรคนะเนี่ยเป็นอย่างไรจ้าน่าจะโอ้ยจะได้ลงอีกหรือเปล่าสมัยหน้าก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดเป็นผมนะเนี่ยไม่ส่งลงแน่นอนครับท่านยิ่งเป็นปาร์ตี้ลิสต์นี่ยิ่งแล้วเลยนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดสมมติส่งนายหัวชวนลงสสเขตจังหวัดตรังเขตหนึ่งนะเนี่ยเฮ้ยยังจะครองพื้นที่ได้หรือเปล่าหลังจากรอบก่อนนะครับท่านผู้ชมเออน่าจะเป็นลูกเด็กนายชวนหรือเปล่าวะเนี่ยสำหรับสาธิตวงหนองเตยเว้ยเฮ้ยเออก็ไปลงจังหวัดตรังนะครับท่านผู้ชมเขตหนึ่งแต่ก่อนถ้าเกิดเป็นคนของนายชวนนั้นเนี่ยไม่รู้ว่านายใช่หรือเปล่าเติมหรือไม่ไว้ก่อนคนของนายชวนหรือไม่ถ้าเกิดส่งลงทีใดนะครับท่านผู้ชมนอนมาแน่นอนแต่นอนมาที่นี่ไม่ใช่สี่คนหามสามคนแห่แบกเข้าวัดนะครับท่านวันนี้ไปเจอคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมงงอย่างไม่หยุดยั้งว้าวว้าวอะไรจ้ะเนี่ยชวนหลีกภัยโผล่ลั่นถ้าเกิดไม่มีผมไปปลูกผมซ้ายไม่ใช่อีกแล้ว ไม่มีผมไม่มีสนามบินสุวรรณภูมิชวนคุยโวบอกนะเนี่ยเกิดขึ้นตอนสมัยผมเป็นนายกนะครับท่านผู้ชมเอาแล้วเว้ยเฮ้ยจะเป็นอย่างไรต่อไปวะเนี่ยโอ้ยก็พูดไม่ออกบอกไม่ถูกกันเลยทีเดียวเนี่ยผมก็แคปคำพูดมานะครับท่านผู้ชมชวนหลีกภัยเดือดโผล่ลั่นนะเนี่ยนโยบายที่ทำเอาไว้ในสมัยอดีตสนามบินสุวรรณภูมิเกิดขึ้นตอนสมัยผมนะครับอะไรประมาณนี้โอ้ยผมก็ไปอ่านคอมเมนต์ล่ะเนี่ยบางคนก็บอกผมอยู่มาจนอายุหกสิบแล้วนะเนี่ยอยากจะเรียนบอกท่านชวนว่าอะไรวะเนี่ยความจำผมยังไม่ได้เสื่อมอะไรประมาณนี้แล้วก็บางคนก็มาคอมเมนต์นะเนี่ยมันสร้างกันมาตั้งแต่สมัยจอมพลสฤษดิ์นะเนี่ยเวียงวังคังนาผ่านมาชั่วนาตาปีสร้างมาทุกยุคทุกสมัยนะครับท่านผู้ชมแล้วเป็นอย่างไรบ้างช้าก็ไม่สำเร็จนะครับท่านอะไรประมาณนี้ชวนหลีกภัยแกก็บอกเพิ่มเติมนะครับท่านผู้ชม แต่เรื่องนี้ไม่ขอวิจารณ์นะครับท่านเนี่ยเพราะว่าผมกันเลยทีเดียวนั้นเนี่ยเป็นคนอนุมัติงบนะครับท่านผู้ชมสำเร็จอะไรประมาณนี้เป็นคนขอพระราชทานชื่อจากหนองงูเห่าเป็นสุวรรณภูมินะครับท่านผู้ชมเอ๋ยเกิดขึ้นสมัยแกครับท่านโอ้ยแล้วแบบนี้มันจะไปต่ออย่างไรวะเนี่ยก็ไม่อาจแน่ใจก็ขอแสดงความยินดีกับนายชวนด้วยนะเนี่ยหลังจากที่ผ่านมานะครับท่านประชาธิปัตย์ก็มีนโยบายดีหลายพรรคเอ้ยไม่ใช่หลายพรรคไม่เกี่ยว หลายโครงการสมัยอภิสิทธิ์ก็มาแล้วนะครับท่านผู้ชมมาแล้วจ้านโยบายสุดแสนบังเจิดนะครับท่านผู้ชมอะไรจ้าไข่ไก่ชั่งกิโลนะครับท่านแม่ก็ใช้ไปตลาดลูกน้อยถามมีอะไรอีกแล้วจ้าแม่ไปตลาดให้หน่อยนะเนี่ยไปซื้อไข่มาให้สองขีดเจ็ดสิบแปดกรัมเอาได้ได้ได้เดินไปตลาดนะครับท่านผู้ชมแม่ค้าถามมีอะไรอีกแล้วมึงเนี่ยผมจะมาซื้อไข่ไก่สองขีดกว่านะเนี่ยเฮ้ยเพิ่มไปเลยนะเนี่ยเอาเอาเป็นสามขีดจุดสองห้ากรัมนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยเกือบโดนแม่ค้าเอาหม้อก๋วยเตี๋ยวราดนะครับท่านผมต้องวิ่งกันเลยทีเดียวอะไรประมาณนี้เขาบอกไม่จริงไอ้เวนมันจะมีพรรคการเมืองไหนคิดไอเดียระดับสมองฝังชิปแล้วก็ชิปหายแบบนี้ผมก็บอกเนี่ยเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์เขาก็ไม่เชื่อนะครับท่านผู้ชมอืมไม่ได้เว้ยเฮ้ยตอนนั้น เฟซบุ๊ก มันยังไม่ค่อยบูมนะครับท่านผู้ชมผมแบกทีวีนั้นเนี่ยไปจากบ้านนะครับท่านผู้ชมแล้วตอนนั้นมันทีวีตูดใหญ่ด้วยนะครับท่านแบกไปละเป็นอย่างไรต่อจ้าเขาไม่ให้เสียบปลั๊กไฟแล้วเนี่ยหวังว่าจะเปิดข่าวให้ดูนะครับท่านผู้ชมรอจนกว่าจะเจอข่าวนี้สุดท้ายนโยบายนี้ล่มไปก่อนนะครับท่านผู้ชมผมก็เลยต้องขนทีวีกลับมา กูมาเวนี้ได้ไงวะเนี่ยก็ไม่อาจแน่ใจก็ถามท่านทั้งหลายนะเนี่ยเอ้ยเออวันเนี่ยเฮ้ยผมยังเป็นเด็กอยู่นะครับท่านผู้ชมยังเพิ่งสามสิบต้นๆครับท่านเอาเรียนถามประชาชนทั้งหลายนะเนี่ยเชื่อเหลือเกินกันเลยทีเดียวหลังจากผมเข้าไปดูนะครับท่านผู้ชมช่องเราจะมีวัยรุ่นดูมากเป็นพิเศษนะครับท่านผู้ชมแล้วก็รุ่นรุ่นผมอะไรประมาณนี้ก็มากเป็นพิเศษนะครับท่าน แล้วก็วัยอะไรวะเนี่ยอาวุโสก็มีมากเป็นพิเศษนะครับท่านผู้ชมมากกันพิเศษทุกวี่ทุกวัยกันเลยทีเดียวขอสอบถามนะเนี่ยท่านทั้งหลายคิดอย่างไรบ้างครับท่านเป็นเรื่องจริงหรือไม่นะเนี่ยชวนหลีกภัยหลังจากออกมาลั่นนโยบายสนามบินหนองงูเห่าสนามบินสร้างอะไรวะเนี่ยไม่มีผม ไม่มีสนามบินสุวรรณภูมิชวนบอกเกิดตอนผมเป็นนายกรัฐมนตรีครับท่าน แล้วกูจะไปต่อยังไงวะเนี่ย มันก็มีเป็นคลิปด้วยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยว กลัวท่านทั้งหลายจะไม่ไอ้นั้นต้องเปิดเสียงเล็กน้อยถึงปานกลาง ปุ๊บพอจะใช้แล้วหาไม่เจอ
นโยบายที่ทำเอาไว้เนี่ยที่ผมคุยกันสนามบินสุวรรณภูมิเกิดตอนผมนะครับ ขอประสานชื่อตอนผมนะและอนุมัติ
นี่ครับเปิดสมัยตอนผม
งบประมาณเนี่ยตอนผม
อืมก็ตอนผมนะครับท่านผู้ชมเอาแล้วเว้ยเฮ้ยเนี่ยดรทักษิณที่หลังอย่ามาเคมนะเนี่ยเคมอะไรจ๊ะ โอ้ยจะช่วยแถก็ช่วยไม่ออกนะครับท่านก็ต้องติดตามส่วนตอนนี้ว่าเฮ้ยประชาชนทั้งหลายนะครับท่านหลังจากผมไปส่องแล้วเนี่ยท่านมีแนวโน้มที่จะไปร่วมม็อบหรือไม่หลังจากจตุพรโผล่ลั่นเว้ยเฮ้ยไปชวนชวนมานะเนี่ยชวนหลีกภัยหรือเปล่าบอกยังไม่ใช่ให้เขาสร้างสนามบินสุวรรณภูมิภูมิใจกับผลงานนั้นไปก่อนในอดีตไปเชิญญาติพี่น้องญาติโกโหติกาเดินเสียงตามสายให้มาร่วมชุมนุมกับม็อบเราใครที่ยังไม่ได้มาวันที่สามวันที่สี่ที่ผ่านมาท่านยังมีโอกาสแก้ตัวดีใจแล้วนะครับท่านผู้ชมเรามีโอกาสแก้ตัวเป็นของตัวเองแล้วเว้ยเฮ้ยเชิญกันมานะเนี่ยรอบหน้าเว้ยเฮ้ยเพราะอะไรจ๊ะไม้งีดอะไรวะไม้งีดไม่ใช่ไม้ซีกงัดไม้สูงนะครับท่านผู้ชมผมก็เพิ่งแคปมาเมื่อนี้เมื่อกี้สามัคคีของประชาชนไม้ซีกวงเล็บประชาชนนะครับท่านผู้ชมงัดไม้สูงวงเล็บรัฐบาลไม่ใช่เรื่องยากเอาแล้วเว้ยเฮ้ยจตุพรเดือดลั่นครับท่านชาวประชาสามัคคีกันครั้งสุดท้ายเมื่อปีสองห้าสามห้าหลังจากนั้นก็เราก็แตกกันนะเนี่ยมีทั้งกลุ่มเสื้อเหลืองมีทั้งกลุ่มพันธมิตรมีทั้งกลุ่มกบปสนะครับท่านผู้ชมมาวันนี้วอนได้ไหมหายหันมาอะไรวะเนี่ยจับมือสลายสีเสื้อนะครับท่านผู้ชมและหันมารวมสีเสื้อสู้รัฐบาลตู่เดือดต่อครับท่านถามม็อบลั่นนะเนี่ยเราควรคิดว่าตอนนี้เราควรคิดว่าจะสู้กับนายกคนนี้ยังไงต่อและพ่อของนายกยังไงต่อและผมก็เข้าไปส่องนะครับท่านผู้ชม ส่องอะไรจ๊ะส่องเฮ้ยคนมาเยอะแล้วแน่เลยเว้ยเฮ้ยหลังจากที่มีการลือนะครับท่านผู้ชมซึ่งผมไม่เชื่อว่าอะไรจ๊ะเนี่ยมีการเกณฑ์มาอะไรประมาณนี้ผมก็ดูแต่ละคนนะครับท่าน แหมมันก็พูดยากนะครับท่านผู้ชม เอาง่ายๆถ้าผมสมมติเดินนะครับท่านผู้ชมเดินไปไหนจะเนี่ยเดินไปอยู่ในม็อบนะครับท่านผู้ชมว่ากูแปลกกับเขาเพื่อนเลยนะครับท่านถามทำไมจ๊ะมันไม่กลมกลืนนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้มันช่างต่างเสียเหลือเกินกันเลยทีเดียวต่างกับอะไรจ๊ะต่างกับม็อบสมัยสุเทพเทือกสุบรรณนะครับท่านผู้ชมโอ้ยอันนั้นเขาโอ้ยมันคนละนี่คนละหมวดหมู่เลยนะครับท่านแล้วเป็นอย่างไรต่อจ๊ะเออจะไปได้ต่ออีกนานแค่ไหนอะไรประมาณนี้อันนี้ก็เป็นคำถามของชาวประชานะครับท่านท่ามกลางคนน้อยสุดหลอมแหลมม็อบอะไรประมาณนี้โอ้ยก็ต้องลุ้นนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ต้องจับตามองครับท่านหงาคาราวานนั้นเนี่ยจะมาร่วมหรือไม่หลังจากโผเดือดว่าเฮ้ยเพื่อไทยตอนหาเสียงไม่มีนโยบายนี้นะเนี่ยอะไรประมาณนี้เอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์จะทำได้อย่างไรต่อต้านนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้โอ้ยก็เป็นที่ทัวร์ลงนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายผมไปค้นข่าวมาก็เป็นข่าวเก่าเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านแล้วจะเป็นอย่างไรต่อจ้าทีนี้เพื่อไทยก็โผล่ซัดนะเนี่ยพวกที่มาเย้ยวเย้ยวเย้ยวนะเนี่ยมันไม่ใช่เสียงของประชาชนทั้งประเทศเว้ยเฮ้ยไม่ใช่เสียงของคนทั้งประเทศภูมิธรรมครับท่านเพื่อไทยส่งเข้าประกวดลั่นม็อบค้านต่างๆนานาเนี่ยมันไม่ใช่เสียงของประชาชนทั้งหมดโอ้ยอันนี้ก็น่าจะพูดเรื่อง นี่โกหกไปบ้างนะเนี่ยภูมิธรรมถามทำไมจ๊ะให้ม็อบเขาได้มีความหวังอะไรประมาณนี้ประกาศทุกวันยกระดับนะครับท่านผู้ชม ยกระดับมานานหรือยังจ๊ะยกระดับมาประมาณ ประมาณตั้งแต่เริ่มมันมีม็อบเลยนะครับท่านในพวกคปทอะไรประมาณนี้กองทัพทำวันก่อนก็โวยวายเฮ้ยทำไมกูแชร์ เฟซบุ๊ก แล้วนะเนี่ยไอ้คนไลฟ์สด ทำไมคนยังดูน้อยอยู่นะเนี่ยโดนรัฐบาลปิดกั้นหรือเปล่าจับมือกับ เฟซบุ๊ก ปิดกั้นหรือไม่โอ้ยไอ้ควายมึงต้องยิง ad ด้วยเฮ้ยโฆษณาอะไรประมาณนี้อืมก็ไม่รู้ไอ้ทำผือดีนะครับท่านเฮ้ยรัฐบาลนะเนี่ยนี่ชาวประชาฝากมาเว้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเที่ยวถอยอะไรวะเนี่ยโครงการอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวเพราะอะไรจ้ะเนี่ยโอ้ยแบบนั้นก็ไม่ต้องมีรัฐบาลแล้วนะเนี่ยจะทำอะไรก็ต้องไปถามพระท่านนายแพทย์วรงค์ก่อนจะทำอะไรก็ต้องไปถามอะไรวะเจตโทนวนิกลูกครึ่งเอลวากาดอร์ ไม่ใช่ เอลซัลวาดอร์เอลเออเอลซัลวาดอร์อะไรสักอย่างหนึ่งจำชื่อประเทศไม่ได้แล้วแบบนี้ก็ต้องไปถามจตุพรอีกหรืออะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแบบนี้มันจะเลือกตั้งไปทำหอกดาบอะไรโอ้ยบางคนก็แนะนำนะเนี่ยม็อบทั้งหลายเว้ยเฮ้ยมึงรอก่อนรออะไรจ้ะเนี่ยรอเลือกตั้งนะครับท่านผู้ชมส่วนอันนี้เว้ยเฮ้ยคุณหญิงสุดารัตน์ครับท่านหลังจากออกมาเดือดนะเนี่ยปีสองพันยี่สิบห้าแถลงการพรรคไทยสร้างไทยหลังจากตอนนี้พรรคแทบจะโอ้ยเป็นงูเห่าทั้งพรรคแล้วประกาศจุดยืนคัดค้านโครงการ Entertainment Complex ปีสองพันยี่สิบสามไม่รู้ไปออก The Standard หรือเปล่ามีการถามบ่อนเสรีเป็นอย่างไรบ้างต้องเอาของใต้ดินขึ้นมาอยู่บนดินนะครับท่านผู้ชมอืม หน่อยก็ ก็ไม่น่าจะมีอนาคตเท่าไหร่แล้วนะครับท่านหลังจากนักวิเคราะห์ต่างๆนานาได้สสมาหกคนนะครับท่านผู้ชมมายกมือโหวตหนุนไว้วางใจนายกอิงครับท่านห้าคนกันเลยทีเดียวอะไรประมาณนี้ถ้าเป็นผมนะครับท่านโอ้ยคงจะต้องหากระปี๊บมาคุมหัวนะเนี่ยเหมือนคนที่โดนบังมัดคลองตันตบนะครับท่านผู้ชมอันนั้นก็น่าจะออกจากยุทธภพไปเลยนะครับท่านไอเราก็ยังนึกอยู่นะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ยถ้าเกิดโดนแบบนี้นะครับท่านผมคงต้องบินไปที่ประเทศอื่นแล้วนะครับท่านผู้ชมไปทำอะไรจ้ะเนี่ยโอ้ยศัลยกรรมนะครับท่านผู้ชมต้องออกจากยุทธภพกันเลยทีเดียวครับท่านก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมอีกวันสองวันนี้มันจะจุดติดหรือไม่แต่ที่แน่ๆชวนหลีกภัยเป็นคนสร้างสุวรรณภูมินะครับท่านผู้ชมอืม ถ้าทักษิณไม่เข้ามาแม่มึงก็คงสร้างไม่เสร็จนะครับท่านโอ้ยก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีม็อบก็หลอมแหลมเต็มที่นะครับท่านผู้ชมคนน้อยครับท่านเขาคอยโหไล่อยู่หรือเปล่าไม่อาจแน่ใจแต่แน่ใจว่าอยากสั่งซื้อสินค้า add ไลน์ Nut View ช็อปเข้ามาได้นะครับท่านหรือว่าจิ้มลิงก์ไลน์ที่ผมปักหมุดไว้บนสุดใต้คอมเมนต์ครับท่านขณะนี้ถ้ากำลังรับฟังข่าวจากที่ไหนขอให้ท่านอยู่ดีมีสุขครับท่านใกล้สงกรานต์ขึ้นมาขึ้นทุกทีนะขอให้ท่านเอ๋ยเดินทางปลอดภัยนะครับท่านผู้ชมจึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับท่าน